คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าจอมโยธาสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก มาเถิดมาดูพระราชกิจของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงกระทำให้เริดร้างในแผ่นดินโลกอย่างไร จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่า องค์พระยาเวห์เป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ พระองค์เป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พระนามของพระองค์สูงส่งเหนือกว่านามอื่นใดทั้งปวง พระองค์ทรงก่อพระฤทธิเดชและการอัศจรรย์ ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ โดยแผนงานแห่งความรอดของพระองค์ คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ และทุกๆคนที่ได้เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์จะได้รับชีวิตนิรันดร์ตามพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า วิญญาณของพระองค์จะเปรมปรีเมื่อริมฝีปากของเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้อง และอย่าให้ใจของเจ้าริษยาคนบาป แต่จงดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าวันยังค่ำ บุตรชายของเราเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้เราเถอะ และให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระดำรัสสั่งสอนของพระองค์ ซึ่งเป็นดั่งโคมที่ส่องนำทางในการดำเนินชีวิตของข้าพงหลายในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอยอมรับว่ายังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณ หลายครั้งหลายคราที่ไม่สามารถเอาชนะจิตใจตนเอง กระทั่งได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม หมกมุ่นอยู่กับความคิดของตนเอง ทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ กลายเป็นคริสเตียนที่หวานในย่านเนื้อหนัง ซึ่งได้ส่งกลิ่นเหม็นแห่งความตาย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงขจัดบาปต่างๆ ที่เกาะแน่นในจิตใจของข้าพงหลาย ออกไปหมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ในท่ามกลางมรสุมของการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์ครั้งแล้วครั้งเล่ามาอย่างต่อเนื่อง ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ช่วยสร้างเป็นภูมิคุ้มกันทั้งทางฝ่ายร่างกาย และทางฝ่ายจิตวิญญาณ และขอฤทธิ์พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ไหลเวียนเข้าไปในทุกๆส่วนภายในร่างกายของข้าพงหลาย ขอให้อวัยวะทุกๆส่วนได้รับการฟื้นฟูอย่างอัศจรรย์ ขอให้ทั้งความดัน กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และทุกๆส่วนนั้นกลับสู่สภาพดี โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ข้าพงหลายขอสั่งด้วยความเชื่อต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ วิญญาณแห่งความเจ็บป่วย วิญญาณแห่งการล่วงประเวณี และวิญญาณชั่วต่างๆจงฟัง เจ้าทั้งหลายจงถอยออกไป เพราะเจ้าทั้งหลายไม่มีสิทธิ์อยู่ในร่างกายของข้าเพราะร่างกายนี้เป็นของพระเจ้าและขอสั่งให้เจ้าทั้งหลายกลับไปอยู่ในบึงไฟนรกซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน